สรุปแล้วคุณวิวคือ
ก็ทุกอย่างก็ตามภาพที่เห็นค่ะ ก็ได้รู้จักกันโดยบังเอิญจริงๆอะค่ะก็ได้คุยกันเพราะว่าเครื่องบิน delay ค่ะเอาเป็นว่าก็เบลก็มีความสุข มากกว่าเดิมแล้วกันค่ะแค่นี้แล้วกัน ก่อนอื่นแล้วกันขอขอบคุณแล้วกันนะคะสำหรับแบบ ทุกๆข้อความค่ะทุกกำลังใจความห่วงใยความรักที่ทุกคน ส่งมาให้เบลนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเบลก็เข้าใจว่าทุกคนน่าจะอยากทราบถึง ชีวิตของเบลอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เป็นห่วงกันด้วยค่ะ
สรุปแล้วคุณวิวคือ
ก็ทุกอย่างก็ตามภาพที่เห็นค่ะ
ภาพไหน
มันบอกว่ายังไงนะคะ
ไม่คือเบลก็ใช้ชีวิตตามปกตินั่นแหละเบลก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนหวือหวาหรืออะไรเวลาว่างเบลก็ไปพักผ่อนกับครอบครัวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าทุกคนก็อาจจะสนใจขึ้นมาเพราะว่าแบบเบลได้รู้จักกับคุณวิวอะไรอย่างงี้ทุกคนก็เลยเหมือนแบบสนใจแต่ก็อย่างที่บอกค่ะเบลก็ใช้ชีวิตอย่างปกติไปไหนมาไหนก็ไม่ได้แบบจะปิดบังหรือว่าอะไรค่ะเพียงแต่ว่าที่ยังไม่ได้ออกมาบอกก็เพราะว่าด้วยสายงานของคุณวิวเป็นเรื่องของธุรกิจใช่ป่ะคะแล้วเขาไม่ได้อยู่ในวงการเดียวกันกับเราอ่ะเบลก็ไม่อยากให้แบบการงานของเบลไปรบกวน
เออ มันเป็นดั่งพรหมลิขิตจริงๆใช่ไหม
ชีวิตของเขาหรือว่าครอบครัวเขาด้วย ก็ได้รู้จักกันโดยบังเอิญจริงๆอะค่ะก็ได้คุยกันเพราะว่าเครื่องบิน delay ค่ะซึ่งตอนแรกก็ความจริงทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคนไทย
เออ
ค่ะเพราะว่าเวลาเดินทางเบลก็ใส่แมสอยู่แล้วก็คุยกันภาษาอังกฤษเบลก็ไม่รู้ว่าคุณวิวเป็นใครทำอาชีพอะไร คุณวิวก็ไม่รู้ว่าเบลทำอาชีพอะไรก็เรื่องราวประมาณนี้เล่าแค่นี้ก่อน
ไม่งั้น
เบลก็เข้าใจแบบเบลใส่แมสเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนเอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะแบบลงรายละเอียดขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันมีประเด็นที่มันคลาดเคลื่อนออกไปเบลก็เลยเล่าประมาณนี้ละกันค่ะเหตุการณ์ก็ประมาณนี
แล้วรู้สึกไงล่ะ หลายค้น
ก็ขอบคุณทุกแรง support แรงสนับสนุนค่ะอย่างที่บอกเบลเข้าใจแหละว่าทุกคนก็น่าแบบอยากรู้ใช่
และ
คือ ก็อย่างที่บอกค่ะเบลก็ไม่อยากให้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคือทุกการกระทำและทุกคำพูดของเบลอะมันจะอยู่ที่หน้าสื่อไงคะเราก็ต้องมีการให้เกียรติแบบซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายค่ะก็คิดว่า
อ่า
แต่วันที่ทำ
<laughs> หวังว่าค่ะใช่ค่ะก็มีการเหมือนชักชวนกันตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วค่ะว่าเบลจะมีงานบุญค่ะก็ได้ชวนทางคุณแม่ไปด้วย
ได้เจอคุณแม่ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ลง detail เยอะมากลง detail เยอะมาก
เพราะหลายคนมองว่าเจอวันนั้นหลายคนมองว่าหลอก
ขอบคุณแทนคุณวิวแล้วกันค่ะ จริงๆ ตอนนี้มันก็คือเหมือนเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ใช้คำว่าอะไรดี เป็นช่วงที่
เริ่มเริ่มเรียนรู้กัน
เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนนอกจากนั้นก็มันเป็นเรื่องของระยะเวลาแล้วก็เหตุผลด้วยก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ละกันแค่นี้ก็น่าจะชัดเจนพอแล้วค่ะ
แต่ดูสดใสนะแววตา
เอาเป็นว่าก็เบลก็มีความสุข มากกว่าเดิมแล้วกันค่ะ แค่นี้ละกัน